อ่ะ นี่ รายละเอียดที่อยากให้นายช่วย ตอนนี้นะวิน เราเปิดโรงงานผลิตอาหารเสริมนะ แล้วก็เปิดคลินิกเสริมความงามด้วย ก็ดูแลพวกรูปร่างกับผิวพรรณเนี่ยเหมือนสาขาในกรุงเทพเลย
เฟนเทอร์มีน
อืม
นี่มันยาอันตรายนะ
อันตรายอะไร ทุกคลินิกเขาก็ใช้กัน นายลองไปดูดิ คือมันเป็นอย่างนี้เว้ยวิน ตอนเนี้ยลูกค้าเราเยอะมาก แล้วโควต้ายาที่เราได้มา มันไม่พอ ก็เลยอยากให้นายช่วย เอางี้วิน เราให้ค่าเสียเวลานาย เดือนละเจ็ดหมื่น ค่ายาต่างหาก โอเคปะ
เจ็ดหมื่นเลยเหรอ
อืม น้อยไปเหรอ แล้วนายอยากได้เท่าไหร่ ลดใหญ่ทีเดียวเลยก็ได้นะ เราเพื่อนกัน เรื่องเงินเราไม่ติด เฮ้ยไอ้วินเอ้ยมันจะคิดมากอะไรขนาดนั้นน่ะ ฟังนะเว้ยเพื่อน ถ้านายไม่ช่วยเรา ก็มีหมอคนอื่นรอช่วยเราอยู่ดี แต่เราเป็นเพื่อนกัน เราเงยเพื่อนดีกว่า จริงปะ เดี๋ยวเราจะพานายไปที่คลินิกของเรา ไปเห็นกับตาตัวเองเลย แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ โอเคไหม?